หลังจากที่ตาเอลวิสแปะเทปตัวเองให้หน้าตึงจนเป็นไวรัล ตอนนี้ตาเอลวิสได้มาทำหน้าแล้วนะคะ คือมีหลายคลินิกติดต่อให้ตามาดึงหน้าเยอะมาก แต่ด้วยความที่ปิ่นอยากให้ตาลองหัตถการก่อนยังไม่อยากให้ผ่าตัดใหญ่ ก็ได้มาเจอ EndoliftX เนี่ยแหละค่ะ หัตถการยกกระชับนวัตกรรมใหม่ที่คุณหมอแนะนำ ซึ่งปิ่นก็คัดคลินิกเยอะมากๆ จนมาไว้ใจที่ Identity นะคะทำกับคุณหมอชินด้วยโปรไฟล์คลินิกที่เป็น international คลินิกด้วย แล้วคุณหมอชินก็มี experience เยอะมากทำอายุมากสุดก็คือ 75 แต่ตา
หมอทำมา 500 เคสแล้วนะคะซึ่ง EndoliftX คือเพิ่งมา
79 ปีก็คือโค่นแชมป์ให้คุณหมอไปเลยค่ะ
คุณตาตื่นเต้นตั้งแต่แปะยาชาจ้าแต่ก็หากลัวไม่
ตอนนี้อยากหล่อทำอะไรก็ได้
เพื่อความหล่อเนาะ
Endolift แล้วนะครับ ตัวนี้ต้อง
เอ้ย
ทิ้งเลย
เอ อ โอเคไหมตา
อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะ ก็คือ Endolift เนี่ยก็คือการที่คุณหมอจะใช้เส้นเลเซอร์เข้าไปกระตุ้นผิวภายในโดยตรง ที่ทุกคนจะเห็นได้จากแสงสีแดงที่มันแวบออกมาจากหน้าตาแบบนี้เลย
มันก็ดูชินๆนะครับ นี่คือเรากำลังทำแล้วนะครับ
ตัวเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นความร้อนที่ทำให้ผิวหดตัว
เลยผิวมันก็จะเกิดความ
ผิวก็จะเกิดแรงยกขึ้นส่งผลให้ผิวเราเนี่ยแน่นขึ้นตึงขึ้นกระชับขึ้นได้นั่นเอง
ขึ้น Amazing ไหมล่ะคุณตา
แต่จะไม่ได้เห็นผลทันทีนะคะ ต้องรอ 2-3 เดือนที่ว้าวคือตาแอบเห็นแล้วจนหมอต้องให้ลุกมาถ่ายหน้าซ้ายขวา
แต่ที่ อุ้ย เห็นว่ายกเลยตาดู baby face อะ
แต่ว่าอันนี้ยังเห็นว่ามันก็ดูว่าผิวดูกระชับขึ้นนิดนึงนะ
กล้องดูไม่น่ากลัวเลยดูแบบดูดีเลย ดูยกขึ้นด้วยเคสนี้หมอประทับใจเลยเห็นเลย
คืออีกฝั่งมันดู baby face ขึ้นมาทุกคนเห็นเหมือนปิ่นไหม แล้วลองสังเกตตรงรอยย่นตรงขอบปากตรงแก้มของตานะคะ ที่ตอนแรกมันจะมีปัญหาแบบรอยย่นเยอะมากๆอ่ะมันดูเหมือนหดตัวมันดูแบบดึงขึ้นอ่ะทุกคนว่าเจ็บไหมหมอบอกว่าตาเกือบเผลอหลับเลยค่ะบอกว่าเพลินมากไอ้หลานก็กลัวว่าตาจะเจ็บเพราะครั้งแรกของตาด้วยก็เลยมาจับมือให้กำลังใจแต่ที่ไหนได้ไม่เลยจ้าแล้วหมอชินก็มีโบหางตาหน้าผากลดริ้วรอยให้ตาด้วยนะคะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะบวมเหมือนโดนยายต่อยเล็กน้อยที่
แล้วถ้าถาม ตาเพลินเลยเหรอ แล้ว แต่
Identity เขามีฉายแสงบรรเทาลดบวมลดอักเสบให้ไปด้วยเลย
เท่มาก
วันนี้ตาหลานก็กลับไปพร้อมยาแล้วก็สกินแคร์ของคุณหมอนะคะ ไว้เดี๋ยวมารีวิวอัปเดตให้เรื่อยๆ อะไรที่ตาทำแล้วดีเนี่ย ปิ่นก็ support ให้เต็มที่ค่ะรอติดตามได้เลย
ขอบคุณ Identity มากค่ะ